Hello สวัสดีค่ะทุกคน เห็นกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตอนแรกแมวฟ้านึกว่าเป็นสีไม้กล่องเหล็กที่แมวฟ้าส่งมานะ เพราะว่าสีไม้กล่องเหล็กมันน่าจะกล่องใหญ่ แต่ปรากฏว่าพัสดุชิ้นนี้เป็น สมุดระบายสีซึ่งมี story กว่าจะได้มา โอ้โห แทบ เขาเรียกอะไร พลิกแผ่นดิน ก็ไม่เชิงพลิกแผ่นดินหรอก แต่คือว่า มันเป็น สมุดระบายสีที่แมวฟ้าเพิ่งเห็นเข้ามาขาย แล้วเราก็ไป สอดส่องดูแล้วก็ชอบ ภาพข้างในมากแบบแนว มาก แล้วเราก็ไปเช็คว่าดูที่ไหนราคาไหน ซึ่งแต่ละร้านราคาแตกต่าง กันมาก ซึ่งอันนี้แมวฟ้าได้จากร้าน อ่านว่าอะไรอะคิโนคุนิยะบุ๊กสโตร์ประเทศไทย สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะ ซึ่งแมวฟ้าบอกเลยนะว่าถ้าคุณ ซื้อในเพจเว็บไซต์ของเขาคุณจะได้ราคาลดที่ถูกกว่าเยอะนะ อันนี้แมวฟ้าได้มา เล่มละ 299 บวกค่าส่งอีก101แต่ถ้าคุณสั่ง ออนไลน์หรือเป็นสมาชิก จะได้ราคาไม่ถึง 300 ส่วนแมวฟ้าเนี่ยมีปัญหาขัดข้องในการ สมัคร ซื้อออนไลน์นะ คือพยายามแก้ไขเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยนะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยต้องสั่งทางโทรศัพท์ ซึ่งก็จะราคาสูงขึ้นมารวมค่าส่งแล้วนะ 299 บวกค่าส่งอีก100นิดๆก็เป็น 400 นิดๆนะคะ ซึ่งที่อื่นแพงกว่านี้ที่อื่นมาฟ้าเห็นที่ 500 กว่าบาท 700 นะคะ ส่วน Amazon ก็ไม่แพงแต่ค่าชิปปิ้งแพงมากนะคะ เรามาดูกันดีกว่า เป็นสมุดระบายสีที่ไม่มีรีวิวบน YouTube นะคะ แต่มาฟ้าไปเจอรีวิว ที่ Amazon ซึ่งแบบต้องเข้าไปในซอกในหลืบถึงจะไปเจอนะ ถึงได้ตัดสินใจซื้อนะ เพราะว่าสมุดระบายสีด้วยความที่ มันมีลิขสิทธิ์ของศิลปิน แล้วก็ส่วนมากเขาใช้กระดาษดีสำหรับระบายสีโดยเฉพาะ มันก็จะค่อนข้างมีราคานะ หนังสือธรรมดายังราคาสูงนะ ซึ่งแพ็คดีมากสมุดเล่มหนึ่งมา bubble ใหญ่ๆ ใบเสร็จ แล้วมาฟ้าบอกเลยนะว่าที่ ร้านหนังสือคินุยะเนี่ยเหลือเล่มนี้เล่มสุดท้ายที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ด้วย เหลือสุดท้ายใครจะไปยอมก็ต้องสอยสิจ๊ะ คือเวลามาฟ้าได้อะไรอะแต่ละอย่างอะไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรได้ทันใจนะ เราต้องเขาเรียกอะไรหาข้อมูล คุ้มค่าไหม ชอบจริงๆหรือเปล่าหรืออารมณ์ชั่ววูบ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาอยู่กับความอยากได้สักพักหนึ่งดูว่าเราอยากจริงๆหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่ากับ บัดเจ็ตของเรานะ เพราะว่าจริงๆการระบายสีผู้ใหญ่เนี่ยก็มีทางเลือกมากมายแม้กระทั่ง free page หรือภาพระบายสีที่แจกฟรีบนอินเทอร์เน็ตนะ ไม่มีเครื่องปรินเตอร์ก็ให้ร้านปริ้นให้ก็ได้นะ ซึ่งบางร้านก็มีกระดาษปริ้นเป็นกระดาษการ์ดค่อนข้างดี มาแล้วนะคะ เล่มสุดท้ายแฟนหล่อ <laughs> สมัยมาฟ้าเวลากินกับข้าวร่วมกันร่วมโต๊ะเขาจะบอกว่าชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อนะ มาแล้วนะคะ ชื่อสมุดระบายสีว่า Moon Magic Coloring Book ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะซีลพลาสติกออกนะ ซึ่งมันมีความซีลมีความแบบหลุดๆมา ด้วยความที่เป็นเล่มสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะมาให้แล้วสะดวกดีแกะเลย เนื้อสัมผัสของปกตอนนี้เท่าที่รู้สึกคือมีความน่าสัมผัสอะมันมัน matte matte มันมัน matte matte นะ เนื้อปกนะคะ มีอะไรด่างพร้อยไหม เพื่อนๆช่วยกันดู ไม่มีนะ ดูตรงนี้ไม่มี ไม่มีนะทุกคน เย้ ดีใจไปครึ่งทางแล้ว แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Moon Magic Coloring Book หรือสมุดระบายสี Moon Magic นะ ไม่มีจุดด่างพร้อยใดๆจากภายนอกเล่มนะ ซึ่ง Moon Magic นะพระจันทร์ เวทมนต์พระจันทร์อะไรเงี้ย ก็จะเป็นภาพก้อนเมฆพระจันทร์กลางคืน Tap in your mystical potential มาฟ้าก็แปลไม่แน่ใจว่าแปลยังไง แต่หมายถึงว่าให้เราอะเหมือนกับว่าสัมผัสกับความลี้ลับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการระบายสีสมุดเล่มนี้ คือเล่มเนี้ยคือถ้าคุณเปิดมันแล้วก็ระบายมันคุณจะได้เจอกับอะไรที่แบบเหมือนมหัศจรรย์ลี้ลับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าด้วยสไตล์ภาพของมันที่เพื่อนๆกำลังจะได้ดูนะว่าเป็นภาพแนวไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ฟ้าจะลองพยายามขยับกล้องดูให้มันเห็นชัดขึ้นนะ สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์อ่ะ น่าจะเห็นดีขึ้นนะทุกคน เรามา flip through กันแบบกระชับกระชับ หอมปากหอมคอ อยากจะดูรูปภาพกันแล้วใช่ไหม กระปะปกหนาค่ะเซอร์ไพรส์สีม่วง มาฟ้าชอบนะ อันนี้เป็นชื่อบริษัทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะชาร์ตเวล มีศิลปินชื่อศิลปินไหม เป็นของสำนักพิมพ์ชาร์ตเวลบุ๊กนะ ยังไม่เห็นชื่อศิลปินนะ ว้าว เป็นรูปพระจันทร์ แบบว่าให้อารมณ์ให้ feeling แบบบิวบิวก่อนเข้าไปเห็นภาพนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาเรียกอะไรอะบทความนำหรือเปล่า Connect to the Moon Mystical Power เชื่อม กับ ความลึกลับของพลังแห่งดวงจันทร์ นะคะ ซึ่งเขาก็จะเขียนรายละเอียดเอาไว้ว่ามันพิเศษยังไงมีstory ยังไง ซึ่งมันก็ช่วยให้เราฝึกสมาธิมีความสงบ แล้วก็มันเป็นภาพที่แบบว่าไม่ต้องใช้ความคิดมากในการเลือก หยิบสีหรือใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ คือใครๆก็สามารถระบายได้นะ ถึงแม้คุณจะไม่มีประสบการณ์ทางด้านศิลปะ ไม่เก่งไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะ มี guideline ให้ อะไรอ่ะ เขาบอกว่า having guideline ease performance anxiety for many and being able to add your own color ก็คือแบบ เออ คือเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลในการลงสี เดี๋ยวเขาจะมี guideline ให้ประมาณนี้นะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มาฟ้าก็อ่านย่อหน้าที่สองย่อหน้าที่สามกลับมาย่อหน้าแรกนิดนึงนะ เอาอ่านแบบรวมๆที่มาฟ้าสามารถแปลได้ The Magnificent Magical Moon is often referred to as Triple Goddess ก็คือความพิเศษลี้ลับ เวทมนต์ไม่ใช่เวทมนต์ความพิเศษความ magical ของดวงจันทร์เนี่ย มันบ่อยครั้งมันถูกอ้างถึง เทพี triple เทพีเทพีสามองค์หรือเปล่า ที่มีบุคลิกลักษณะเป็น as a female passing through life phase from young woman to adult มีcharacter ที่เป็นผู้หญิงที่ผ่านวัยเด็กไปถึงผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นแม่ แล้วก็สุดท้ายเป็นผู้หญิงแก่ ในสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน คนเราชอบดู ท้องฟ้าตอนกลางคืนเพื่อที่จะนำทาง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาออกแบบมา ด้วยธีมนี้แล้วก็อยากให้เราแบบได้ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิสร้างความสงบสุขให้กับ จิตใจนะคะปะหน้าต่อไปเลย นี่ซึ่ง ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ภาพ pattern นะ เป็นลายลายลวดลายแบบนี้ สวยดีจะระบายก็ได้ไม่ระบายก็ได้ แล้วก็คือมาฟ้าชอบมากๆตรงที่ลายเส้นเขาคม ชัดนะคะ ภาพ มีความผสมมันดาลาวงกลมนะ แต่ก็สวยงามแล้วก็ให้ feeling ที่แบบ เหมือนอะไรที่แบบโบราณโบราณลี้ลับมูเตลูหน่อยๆนะ กระดาษมันนิดๆนะคะ ไม่บางไม่บางนะ แอบรู้สึกว่าประมาณ ผมไม่อยากพูดเนาะ กลัวผิด น่าจะประมาณ 120 กรัมขึ้นไปนะ ซึ่งเป็น 1 ภาพต่อ 1 หน้านะ ซึ่งหน้าหลังเขาก็ไม่ได้ทิ้งพื้นที่ให้เสีย เขาก็จะมีลวดลาย ซึ่งเป็นลักษณะลาย pattern ให้เราดูเพลินๆหรือระบายนะ ส่วนตัวภาพจริงๆที่เราระบายเนี่ยเป็น สีดำนะ นี่ก็จะเป็นรีวิว flip-through แบบ เต็ม เต็มฉบับเต็ม คลิปแรกนะ <laughs> สำหรับหนังสือเล่มนี้เรามาดูกันนะคะ ดูทั้งภาพระบายสีแล้วก็ภาพ pattern เลยนะ คือภาพมันมีความเป็นสัญลักษณ์ symbol ด้วยนะ แล้วหน้าเดียว ต่อหนึ่งภาพมันทำให้เราระบายสีง่ายนะ จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องกลัวหมึกซึมเลย อันนี้น่าระบาย มีเหมือนดวงตาหมาป่าพระจันทร์นะ ลาย pattern ให้มาก็ไม่ซ้ำกันนะ สวย อันนี้ก็ดูผ่อนคลาย ผู้หญิงนอนหลับ กุหลาบพระจันทร์แล้วก็เป็นหน้าหญิงสาวดวงดาวผีเสื้อ ลายเส้นอะลายเส้นลวดลายของเขาดึงดูดนะ ดึงดูดแมวฟ้า <laughs> เพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชอบหรือเปล่า แนวนี้ แมวฟ้าก็ชอบสะสมสมุดระบายสีหลายๆแนว ว้าว ผีเสื้อ ผีเสื้อท้องฟ้าพระจันทร์ กุหลาบพระจันทร์แล้วมีลายกลีบดอกบัวนะ คือบางคนอ่ะ คืออาจจะอยากระบายภาพสวยๆ แต่ภาพสวยๆ ก็มักจะมีรายละเอียดเยอะ พอระบายภาพง่ายๆ simple simple ก็รายละเอียดไม่เยอะ ก็มักจะไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่เล่มนี้มีความรู้สึกว่าแบบลายเส้นมันแบบเรียบง่ายแต่ก็สวยด้วยอ่ะ คือแมวฟ้ายังไม่ทันระบายแต่ก็รู้สึกว่าลงสีอะไรก็สวย เส้นมันคมด้วยหนาด้วย เขาตัดเส้นมานะคะ คือถ้าคุณซื้อผ่านเว็บในราคา 200 กว่าบาท ถือว่าเล่มนี้คุ้มมากนะ มันมีความลึกลับมูเตลูสำหรับเล่มนี้มีความมันดาลาเซนแทงเกิลอยู่ในนี้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจ เล็บเอาสีอะไรดี สีแดง สีส้ม จินตนาการเราก็บรรเจิดตั้งแต่ดูภาพแล้ว เห็ด อันนี้ดูสงบสงบดูให้อารมณ์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กๆ อันนี้น่าจะฝึกสมาธิดีเลย เส้นเล็ก แนวนี้จะชอบเพราะยังไม่เคยระบายแนวเนี้ยพระอาทิตย์ดวงจันทร์ที่แบบจันทร์เต็มดวงแรม1ค่ำ2ค่ำอะไรอย่างเงี้ยก้อนเมฆ อันนี้มีความมันดาราสวย ลายมันดาราสวย แล้วก็ธีมเขาคือเรื่องเกี่ยวกับ ดวงจันทร์นะ ซึ่งเวลาเรา ซื้อสมุดระบายสีแต่ละเล่มอ่ะมันจะมีธีมมี story ของมัน มันก็ทำให้เราชอบไปค้นคว้าหาข้อมูลได้ความรู้รอบตัวเพิ่มด้วยนะ อันนี้เป็นลาย pattern นะทั้งสองหน้านะ เส้นดำกับเส้นออกเหลืองๆส้มๆ อันนี้น่าระบาย อันนี้ก็ชอบ อารมณ์แบบเห็นอย่างนี้ alcohol marker น่าจะดี อันนี้น่าระบายมากดอกไม้ ถามว่าสมุดระบายสีน่ารักชอบไหม ชอบค่ะ แต่ว่าเราก็ มีเล่มสองเล่มก็พอเนาะ เราจะชอบสะสมอะไรแปลกๆ อันนี้จะเป็นเหมือนเครื่องรางที่ป้องกันฝันร้ายนะ แล้วก็มีลูกโลก มันไม่น่าจะเป็นลูกโลก มันน่าจะเป็นดวงจันทร์นี่แหละ เพราะมันเป็นกลางคืน อันนี้ก็สวย มีความผสมผสานในลายเส้นที่แบบลงตัวมาก ว้าว อันนี้สวยมากเลย อันนี้คือเทพธิดา เทพธิดาที่เขาพูดถึงหรือเปล่าดวงจันทร์ นาฬิกาทรายพระอาทิตย์กับพระจันทร์ อันนี้คือแบบด้วยความที่เส้นมันหนา เส้นมันคม มันน่าระบาย แล้วก็เป็นถ้ามองดีๆจะเห็นว่าเป็นผู้หญิงนั่งหันหลังอยู่ เราดูกันทั้งเล่ม ฉบับเต็มของสมุดระบายสี Moon Magic ที่นี่ที่แรก ว้าว สวยมาก ใครที่แบบว่า อยากระบายเสร็จแล้วใส่กรอบมอบเป็นของขวัญหรือเป็นที่ระลึกหรือติดโชว์ในบ้านเนี่ยได้เลยนะ ก่อนไปซื้อก็มาดูรีวิวของแมวฟ้าก่อนว่าถูกใจหรือเปล่า เพราะเล่มหนึ่งหลายสตางค์ ชอบไหม กระดาษดี กระดาษแมวฟ้าให้8เต็ม10นะคะ จริงๆอยากให้9ด้วย คือเหมาะสมกับราคา อันนี้อยากระบายดอกชบา The Magic is in you อันนี้ก็น่าระบาย เป็นแบบข้อความ ผีเสื้อและแมลงต่างๆ อันนี้น่าระบาย มันเป็นลายเส้นที่ดู กราฟิก เหมือนเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งมันทำให้เราอยากค้นคว้าว่าสัญลักษณ์นี้มีความหมายอย่างไร หรือมันไม่มีความหมาย เข็มทิศอันนี้น่าระบาย น่าจะสวยเพราะว่าพื้นหลังมันมีความดำๆมืดๆ น่าจะขับสี อันนี้ก็น่าระบายผีเสื้อ มีแรงเงามาให้แล้ว สมุดระบายสีหลายเล่มบ่อยครั้งเราจะพบเห็นว่าเขาแรงเงามาให้ ถึงแม้ว่าเราจะ ยังไม่เก่งไม่ชำนาญในการแบบไล่สี shading highlight อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเขา shading แบบไล่สีมาให้แล้วอ่อนเข้มนะ อันนี้ฝึกสมาธิสุดๆนะ เพราะเป็นลายเล็กนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ระบายตามช่องนะ บางคนอาจจะระบายแบบเป็นแถบปืดปืดปืดสีเดียวหมดเลยก็ได้นะ คือมันไม่มีผิดไม่มีถูก อันนี้น่าระบายไหมฟ้าชอบ ช่องกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่ มีครบดอกไม้พระจันทร์ดวงดาว อันนี้ก็น่าระบาย น่าระบายเพราะว่ามาฟ้าไม่เคยระบายหมาป่า อันนี้สวย นกฮูกพระจันทร์ มันดูมีอะไรอ่ะ ดูมีอะไรดูว่าภาพมันสื่อสารกับเราอันนี้ไม้คทา อันนี้แบบมุงมิงมุงมิงฟุ้งฟิง คือมีหลายอารมณ์นะเล่มนี้ Shopee Lazada มีขายนะคะ กิโนกิยะ <laughs> ร้านที่ไฟฟ้าซื้อมา ขออภัยออกเสียงไม่ค่อยถูกนะ เหลือเล่มสุดท้ายแต่ว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องถามดูนะเพื่อนๆ จบแล้วข้างหลังก็จะเขียนรายละเอียด ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ USA นะ ของ USA แต่ว่า print พิมพ์ในประเทศจีน Publisher ผู้พิมพ์คือนายเวนดี้ เฟรดดี้แมน Designer Sue Boylan Editor Meredith ก็ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลของศิลปินที่ทำสมุดระบายสี มาให้เราได้ระบาย สุดท้ายข้างหลัง ก็มีทั้งหมด 120 หน้าให้ระบายจุกๆนะคะ แล้วก็ อย่างที่มาฟ้า คิดไว้ไม่มีผิดเลย เขาบอกว่า เป็นกระดาษระบายสีคุณภาพที่ป้องกันการซึม แล้วก็ มี มันเป็นแรงบันดาลใจที่เกี่ยวกับดวงจันทร์หลายๆแรงบันดาลใจนะ แล้วก็เป็นข้อมูลคล้ายๆกับที่มาฟ้าอ่านไปตอนคำนำนะคะ ก็สรุปว่าแมวฟ้าให้ 10 เต็มค่ะ ชอบมากสำหรับสมุดระบายสีเล่มนี้แล้วก็รอที่จะระบาย ติดตามชมกันนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตวิดีโอใหม่ๆ โดยเฉพาะระบายสีเล่มนี้แมวฟ้าจะระบายยังไงใช้อุปกรณ์อะไร ช่วยกด subscribe ช่อง Color with me ระบายสีสร้างสุขสำหรับทุกคนเอาไว้นะคะ แล้วมันก็จะช่วยเป็นแรงผลักดันแรงบันดาลใจกำลังใจให้แมวฟ้าเป็นอย่างดีในการที่จะ นำเสนอ คลิปต่างๆ และพัฒนาต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่เข้ามา รับชมกันวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกายสุขใจสุขภาพดี Happy Coloring ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า